อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Sid Meier Civilization กันนะครับผมนะถ้าเล่นแบบบันเทิงก็ต้องเล่นแบบ Randomizer นะครับแต่ว่าการตั้งค่าก็จะตั้งแบบเริ่มต้นเลยนะครับ ใช้กฎ Gathering Storm นะครับผมความยาก Prince นะ Normal และกันรอบนี้ เริ่มจากยุค Ancient เลย Get Speed Standard นะครับผม เรื่องของแผนที่จะเป็น Shuffle นะครับผม Shuffle ก็คือสุ่มเลยนะครับ อันนี้ map size small ก็แล้วกันนะครับ เล่นกัน6 item นะครับผมสุ่มๆมานะ ที่เหลือก็ random กันทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับผม 5 4 3 2 1 ไปกันเลย
From the first stirrings of life beneath water to the great beasts of the Stone Age. Stand with the Mapuche.
ได้เล่นเป็น Mapuche ครับนี่ ได้เล่นเป็นเลาตาโร่นะครับ จากอาณาจักร Mapuche นะครับปั๊บก็จะมี Swift Hawk นะครับ ก็คือบวกพลังโจมตีนะครับผม ถ้าเกิดว่าสู้กับเมืองที่เป็น free city นะครับผมเป็นเมืองที่ไม่มีใครปกครองนะ หรือว่าเป็น item ที่อยู่ในยุคทองนะครับ หรือ Heroic Age ก็จะได้เปรียบนะครับ แต่ก็มีการแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เราจะเสีย 20 loyalty นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสีย unit นะครับ ถ้า item นั้นอยู่ในยุคมืดหรือยุคกลางนะครับผม และก็เสีย 40 loyalty ถ้าเกิดว่าอยู่ในยุค golden หรือ heroic นะครับ ซึ่งมันแอบโหดไปนิดนึงนะเนี่ย แต่ก็มีโทคือครับผม เมืองที่มีเจ้าเมืองนะครับ จะได้ 5% culture นะครับ แล้วก็ 5% production นะครับผม แล้วก็ 10%ในค่า XP ของ unit นะครับ ที่อยู่ในเมืองนั้นๆนะ และก็ทุกเมืองที่อยู่ในรัศมี 9 ช่องนะครับ จากเจ้าเมืองตรงกลางนะครับผม จะได้ค่า loyalty บวก 4 ด้วยนะนี้ แต่ก็มี unit พิเศษครับผม Maron Raider ครับผม เป็น unit ยุคเรเนซองนะครับ บวก5 combat strength นะครับผม ในพื้นที่ 4 ช่องนะครับ ในพื้นที่ของพันธมิตร และก็การเผาพื้นที่นะครับผม กินค่า movement 1 ช่องนะครับ แต่ก็จะเป็นคำสั่งของ builder นะครับ อันนี้พิเศษขึ้นมาก็คือเชมามูครับผม ซึ่งจะสามารถสร้างเชมามูนะครับ จะบวก1 production นะครับผม บวกค่า culture ด้วย เท่ากับ 75%ของความดึงดูดในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ และก็ได้ค่านักท่องเที่ยวนะครับผม หลังจากการวิจัย flight นะครับ ซึ่งต้องมี appeal ในระดับ breathtaking ขึ้นไปถึงจะได้มานะครับ ประมาณนี้ สร้างเมืองเหรอ ไม่รู้ map เป็นยังไงนะที่ผมเล่นแบบ random นะครับ randomizer โอ้สร้างเมืองตรงนี้สร้างได้ จริงๆบอกตามตรงว่าจุดตรงนี้ไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าถ้าสร้างเมืองได้ไหมสร้างได้ แต่ในอนาคตผมต้องระวังในเรื่องของน้ำท่วม เพราะน้ำมันจะท่วมเมืองได้ แต่ถามว่าสร้างได้ไหมสร้างได้ครับ สร้างได้ และกลายเป็นเมืองติดทะเลซะด้วยตรงนี้อ่ะงั้นก็สร้างเลยก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะทำเลถือว่าใช้ได้ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าอาจต้องทำที่กั้นน้ำท่วมนะครับ ไม่งั้นเมืองจะจมน้ำนะครับเออไปสำรวจก่อนก็แล้วกันนะครับ อยู่เกาะแน่เลยผมว่าอ่ะสร้างเลยครับผมอ่ะไป เองูรูมาปูครับผมแต่เทคโนโลยีก่อนฮะ รอบๆมีสัตว์พวกสัตว์ซะเยอะ เอาเป็น mining ก่อนแล้วกันครับไปเดี๋ยวค่อยไป pottery ตา scout ไปสำรวจเมืองก่อนก็แล้วกันนะครับ ไป โอเคครับมา ไปต่อกันเลย โอ้ ทำเลพอได้อยู่ตรงเนี้ย
Our city-state neighbor.
โอ้ เจอ Cardiff city state นะครับตรงนี้นะเป็นรัฐเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับถ้า suzerain ได้จะได้ค่าไฟฟ้าบวก2นะผมจากสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในท่าเรือนะครับซึ่งก็ไม่แย่เท่าไหร่นะอันนี้ อุ้ยมีแคมป์ตรงนี้ครับผมขอมาแป๊บนึง ผมต้องย้อนกลับมาก่อนย้อนกลับมาเดี๋ยวค่อยไปต่อนะครับแคมป์เกิดเฉยเลยเว้ย ถ้าต้องลุมตีให้ได้ก่อนครับแล้วค่อยไปต่อนะ barbarian นั่งสร้างอยู่ข้างๆพอดี
Who deserves more credit than the
ได้ mining มาแล้วครับ เป็น pottery ก่อนแล้วกันนะครับ
Нӕ фехъуыстон, мачи зӕгъӕд, гадзрахатӕй рацӕуӕгыл туг ныууардзӕн. Фӕлӕ кӕд ӕцӕг ӕмбал дӕ, уӕд демӕ балымӕн уыдзыстӕм.
เจอโทมิริสนะครับ เจอ Scythian เนี่ย Scythian มันชาตินักรบนะต้องระวังนะครับ ต้องมี unit ทหารก่อนวะ slinger ก็ได้ครับ ตี barbarian เสร็จเดี๋ยวสร้างเมืองต่อเลยนะครับยาวๆเลยงอก unit มาเพิ่มอีก นี่คือช่วยกันตีได้เนี่ย foreign trade ก่อนก็แล้วกันนะครับ หัวสีสล็อตนะ โอเคครับเดี๋ยวสร้าง slinger ไว้กันเมืองก่อนนะครับไปเดี๋ยวค่อยสร้าง settler ต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับ
No man ever wetted clay.
วิจัยอะไรต่อดี ไป อ่ะเดินไปสำรวจต่อเลยก็แล้วกันครับมานี่ไปทางขวาก็แล้วกันนะครับ settler ก็แล้วกันผมต้องสร้างเมืองใหม่ละ นี่ไปข้างบนก็แล้วกันนะครับ barbarian เหรอ โอเคครับเหมือนเจอทวีป2แล้วนั่นเนี่ย
That's the positive aspect of trade, I suppose.
อ๋อมีค่ายตรงนี้โอเค โอ้ได้ boost irrigation ครับ โอเค Craftsmanship ก็ดี Craftsmanship ก่อนแล้วกันครับ
Writing is easy.
level up นั่นนี่มาไป เจอ hut นะครับ สวย โอ้ได้ builder unit มาครับแคมป์ตรงนี้โอเค scout เหรอเดี๋ยวนะ up level แล้วกันโหป่าเยอะมากครับไม่ค่อยมี hill เลยเท่าไหร่นะ hill เลยก็มีแต่ว่าโซนป่าแอบเยอะแฮะป่าเยอะมากครับ ranger แล้วกันมา ได้ builder มาแล้วครับโอเคเดี๋ยวทำเหมืองก่อนแล้วกันเนาะ ซื้อ trader เหรอ trader ก็ได้ครับมา โอเค boost currency แล้วเอ๊ะผมว่าอย่างอื่นก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวก่อนต้องสร้าง unit ทหารไปสู้แน่เนี่ย เหมือนเจออีกเมืองนึงนะครับเนี่ย วิลนิวส์ครับเมือง culture นะครับ suzerain ก็คือ Center Square นะผมได้โบนัส 50% นะครับผมจากพื้นที่ใกล้เคียงนะ สร้างเมืองเหรอทะเลตรงนี้ก็ดีครับหรือสร้างเมืองตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆผมสร้างตรงนี้กันมาตรงนี้ก็สร้างได้อันนี้สร้างได้ครับแต่ก็ตรงนี้ได้อยู่ สร้าง settler ต่อนก็ดีครับอยากสร้างตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้ป่าฝนเยอะมากเลยต้องเริ่มขยายเมืองแล้ว ไม่รู้ข้างบนนี้เจออะไรบ้างนะเนี่ย เทียบเลยเว้ย Tribal Husbandry ยังไม่ได้ทำเลยนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้เจอแล้ว Best Laugh นะครับโอเคสร้างเมืองตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมสร้างเลยครับอ่ะไปเลย Monument ละกันนะครับ มีน้ำท่วมแฮะ
Au nom du peuple canadien, bienvenue. Je suis le Premier ministre Laurier.
เจอแคนาดาครับ ไม่รู้ไปไหนต่อได้เนี่ยไปข้างล่างยาวเลยนะครับอันนี้ติดเกาะป่ะเนี่ยข้างบนไม่รู้คิดว่าข้างบนมีนิดหน่อยครับแผนที่ก็ประมาณหนึ่งนั่นเนี่ยไม่รู้เจออะไรบ้างนะครับ
Without craftsmanship.
ใจซีวิกใหม่นะครับอันนี้เสร็จ workforce ก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้ข้างบนเจออะไรนะครับเดี๋ยวว่ากัน ไปที่อื่นก่อนนะ
If there are no dogs in heaven.
โอเคธนูก่อนแล้วกันครับไม่สิเอานี่ก่อน currency ก่อนครับอยากเอา slinger ตีเมืองข้างๆเนี่ยอยากจังเลย แอทิออนนะฮะพอตามตัวก็ยังชอบอันนี้นะ God of Craftsmen แต่ประเด็นคือ Mapuche มันเป็นสายสงครามเหมือนกันไง God of Craftsmen ก็แล้วกันครับ Early Empire ก่อนไหมเดี๋ยวกัน เอา อะไรล่ะนี่ ปวดอะไรฮะ โอ้ เดี๋ยวทีมก็มาใกล้ไปนะบางทีอ่ะนี่มาจากไหนเนี่ยนี่แถวนี้แน่เลย Settler ใหม่มาแล้วครับซ้ายก่อนไหมซ้ายก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปขวาแล้วกันยังมีจุดสร้างเมืองได้อีกหลายจุดเลยนะครับอันนี้นะซ้ายก่อนแล้วกันครับซ้ายก่อนเดี๋ยวค่อยออกขวานะครับผมควรสร้างอะไรอย่างอื่นบ้างครับตอนนี้ monument ก่อนแล้วกันครับไม่รู้ข้างล่างจะเจออะไรนะครับแต่ข้างล่างเหมือนใกล้จะตันนะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นิดมันลุมมาดิแย่ว่ะ โอ้ เป็นเทียร์อยู่ในทหารเยอะมากเลยครับต้องสร้างอยู่ในทหารเพิ่มนะจะไปสู้กันหรือสร้างเลย สร้างมือนะครับอ่ะไป ปรับปรุงพื้นที่ก่อนก็ได้ครับตรงนี้ builder ครับ ตีค่ายก่อนแล้วกันนะครับอันตรายเกินไป20 turn wonder เหรอก็น่าสร้างนะ warrior ไปยัดก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยสร้างที่เหลือก็ได้ ปรุงพื้นที่ก่อนแล้วกันครับเป็น builder ครับ
Money. It was luxuries like air conditioning that brought down the Roman Empire.
Barbarian ข้างล่างเยอะมากเลยครับ
Never again can I gaze upon the beauty spots of
Greater Lake ครับโอเค State workforce ก่อนแล้วกันนะโอ้ได้เจ้าเมืองมาด้วยนะ เช็คก่อนนะครับ ที่พวกป่าเลยเยอะมากนะ ตัดได้นะ ตัดได้ตัดได้ ตัดพวกป่า rainforest ได้ปกครองตอนนี้เหมือนจะเปลี่ยนได้มั้งเนี่ย อ๋อยังเปลี่ยนไม่ได้ เหมือนเดิมครับผมชอบเล่นเอา อันนี้เหมือนเดิม ปิงกาล่าครับ ไป ปิงกาล่าไปเมืองหลวงก็แล้วกันนะวันนี้ เอ๊ะเหมือนเดิมสร้างโตรอนโตข้างๆล่างนี่นะเจอเมืองเม็กซิโกครับโอเคค่าศาสนาเพิ่มนะครับผมจากโซนอุตสาหกรรม water park แล้วก็ N Complex นะฮะ map มันจะกว้างแค่ไหนเนี่ยผมว่า map กว้างกว่านี้นะแค่นี้ยังไม่ใช่เดี๋ยวต้องลงทะเลครับได้ไปสำรวจเพิ่มเติมครับ มีคนสร้างไปแล้วฮะตรงกลางยังแหว่งอยู่ไม่รู้คืออะไรนะจุดที่สร้างไม่ค่อยมีเลยเว้ยแต่นี่ก็ได้มั้งครับ นี่บวก2แคนาดาครับ
As it turns out, Mount Kilimanjaro is not.
คิลิมันจาโรครับ
It is not that life ashore is.
ข้ามไปอีกฝั่งได้อยู่ เทคโนโลยีอัพได้หมดเลยนะอันนี้ธนูก่อนแล้วกันครับ ได้อัพเป็นธนูได้ ตีกูไกลเหลือเกิน ไปก่อนแล้วกัน เสี่ยงเกินไป ลงล่างออกขวาดิอ่ะล่างก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยออกขวานะ เข้ารูทใหม่ได้แล้วตอนนี้ครับ
A strong economy begins with a strong.
น่าจะสุดแมปแล้วเนี่ย ได้ governor title เพิ่มด้วยนะอันนี้ Hands per turn น่าจะเมืองรอบหน้าเดี๋ยวน่าจะเอาคนใหม่มาแล้วนะครับแอนเปิด turn ครับ ปิดแคมป์ได้แล้ว โอเค ที่ผมได้อะไรมาเนี่ย แบบจริงมันกว้างกว่านี้นะ อีก3ชาติอยู่อีกเกาะแน่ๆ ผมว่า
I shot an arrow into the air.
มีแคมป์ตรงไหนเลยเนี่ย ข้างๆนี้ครับ สปอนใหม่เนี่ย โอเค แคมป์อยู่ห่างนะครับ เดี๋ยวผม โฟกัสที่สร้างเมืองก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้า barbarian มาใกล้ๆ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เข้ายุคคลาสสิกเลย
Thousands have lived with. I don't underrate the value of military knowledge.
อัปเกรดได้ครับเดี๋ยวกลับเมืองก่อนครับ รอดมาได้มีน้ำท่วมตรงนี้นะเนี่ยสร้างเป้าหมายก่อนครับได้ normal age นะรอบนี้เอาเป็น monumentality ก็แล้วกันครับได้ S score จากการสร้างเขตใหม่ๆนั่นนี้ Government Plaza ครับ เดี๋ยวสร้างพวกอะไรนี้เสร็จเดี๋ยวน่าจะสร้างพวก unit ทหารก่อนนะครับไม่งั้นนี่เสียเปรียบมากเลย
Mysticism is the mistake.
เอา production ก่อนก็แล้วกันนะครับ Political Philosophy นะครับโอ้ส่ง Envoy ได้ละเป็นเม็กซิโกก่อนก็แล้วกันนะครับ
Bronze is the mirror of the form. Wine.
ข้าวสักที่ก่อนก็แล้วกันนะครับ สร้างเรือใช่ไหมได้สิครับผมแป๊บนึงครับแป๊บนึงสิ
I don't believe in astrology.
ได้ builder มาแล้วครับ จริงตัดป่าถ้าเกิดจะเอา commercial hub ก็แล้วกันครับ เอ้ายึดไปแล้วเว้ยไม่ค่อยชอบการยึดเมืองเท่าไหร่วะ City State ไปแล้ว ข้างล่างไม่รู้มีอะไรนะครับ Wonder สักหน่อยก็ดีนะครับ Stonehenge ก็แล้วกันไหมต้องสร้างอะไรที่มันพอสร้างได้สักหน่อยไม่ได้ไง แต่จะอยากสร้าง Stonehenge นะได้ศาสนาด้วยนะครับ market ก่อนแล้วกันครับ Owner title มาแล้วครับ เช็คกันนึงผมว่าต้องเอาคนใหม่มาฮะ เป็นเหลียงก็ได้ครับมา
Each of us is carving a stone.
ใจเหรอ มี title เพิ่มไหมฮะ เรน่าเหรอเดี๋ยวนะ เรน่าก่อนแล้วกันครับ
Divide and rule, a sound motto.
แต่ระบอบใหม่ครับอันนี้ก็ยังเล่นเรื่องของ Great Person นะครับผมซึ่งมันจำเป็นมากเลยนะ ถ้าจะเข้า Republic ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวควรสร้าง settler นะจริง ว่าผมปรับปรุงพื้นที่หน่อยก็ดีครับ ครับ ผมจะเจออะไรเนี่ย ไปแน่สร้าง settler ต่อก็แล้วกันนะครับอาจต้องสร้างเมืองใหม่เพิ่มแล้ว โอ้เจอ โอ้ boost record history นะครับอันนี้ โอ้ boost drama poetry ด้วยครับผมขอบคุณครับยืนเฝ้าก่อนว่าเดี๋ยวค่อยมาสร้างเมืองแถวนี้นะครับสร้างเมืองโซนนี้ได้นะ ใกล้ๆเนี่ย น่าจะสุดแมปละมั้งครับนี่ ซื้อที่ได้ปะเนี่ยดูทรงได้ตัดเอา production นะครับเนี่ย
The poets have been mysteriously silent on the subject.
คาวาเลียนนะมันอยู่นี่เฉยเลยเว้ย เดี๋ยวใครว่ากันฮะเอ้าคาร์ดิฟ what the fuck ตีเฉยสิ้นที่ประกาศสงครามมันโหดมากเลยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะ ถ้าเขาเจอซินเทียเยอะนั่นเนี่ยตรงนี้บวก3ไหม ปุสหน่อยก็แล้วกันนะครับ ไปงั้นช้า ทำไมซินเทียถึงไปตีเมืองผมก็ไม่เข้าใจนั่นเนี่ย มีทหารมาแล้วฮะ
Set your course by the stars.
ฮะอ๋อมีไฟไหม้ เดี๋ยวก่อนไปซ่อมก่อนไปซ่อมก่อน คุณวาชิบหายพวกนี้ โหเทรดแต้มเหรอวะเทรดแต้มไม่ได้ครับผมมีแต้มอยู่ เฮียครับอันนี้ ยึดเมืองคาร์ดิฟเลยแล้วว่ะซินเทีย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ unit รถไฟเผาตายครับกรรมจริงๆไฟมันลามนั่นน่ะ
No hour of life is wasted.
ทำไมเขาต้องขอแต้มขนาดนี้วะผมให้ไม่ได้นะเป็นแต้มไม่โหวตอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโหวตไม่ได้ครับกูไม่ให้ คนทำ Stonehenge เสร็จไปแล้ววะไม่ทันครับผมแค่ไม่ทำ wonder นั่นแหละนี่ทำ builder ต่อแล้วครับไฟแม่งไหม้เวรจริง
Don't reinvent the wheel.
ไฟป่าแอบโหดอยู่นะจริง
If bread is the first necessity of life, recreation is a close second.
อุ้ย จะสร้างเมืองใหม่นั่นน่ะ เอ๊ะสร้างเมืองใหม่เลยครับผมครับ ไปเลย ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ Civilization 6 เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับผมนะ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับPotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ